หลังจากลงนามกันไปแล้วนะครับ MOU ระหว่างบริษัท Thai Defense Industry TDI กับบริษัท Hanwha Aerospace สาธารณรัฐเกาหลีใต้ ในการปรับปรุงพัฒนายานเกราะสายพานรุ่น K สองร้อย Infantry Fighting Vehicle ให้กับกองทัพไทย ซึ่งสำหรับ TDI นี่ก็เป็นบริษัทร่วมทุนกันระหว่างชัยเสรีกับสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ส่วนฮันฮวาก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ ก็คือฮุนไดกับแดวูนี่แหละครับ ที่เป็นบริษัทร่วมทุนในการผลิตอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของเกาหลีใต้เขาครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราก็ต้องมาดูกันต่อไปว่าความร่วมมือตรงนี้กับรถตัวนี้จะออกมาในรูปแบบยังไง K สองร้อย เป็นตระกูลรถสายพานลำเลียงพล เอ พี ซี Armor Personnel Carrier นะครับที่พัฒนาโดยสำนักงานพัฒนาทางกลาโหมของเกาหลีใต้ ที่มีการดัดแปลงและพัฒนามาจาก เอ็ม หนึ่งหนึ่งสาม เอ พี ซี ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยแหละครับที่เราใช้กันมาอย่างยาวนานด้วยที่มีประจำการในกองทัพไทยและกองทัพเกาหลีใต้ เจ้า เค สองร้อย เนี่ยนะครับมีความยาวอยู่ที่ ห้าจุดห้าหก เมตร ความกว้าง สองจุดแปดห้า เมตร ความสูงของตัวรถ สองจุดเจ็ดสี่ เมตร มีน้ำหนัก สิบสามจุดสอง ตัน มีพลประจำรถทั้งสิ้นนะครับก็สามนายครับผมมีพลขับผู้บังคับการรถพลยิงบรรทุกทหารราบได้ เก้า นายครับ ส่วนเครื่องยนต์ก็จะแบ่งเป็น สอง รุ่นนะครับ ถ้าเป็นรุ่น เค สองร้อย เครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์ของแมน ดี ยี่สิบแปด สี่สิบแปด ที สามร้อยห้าสิบ แรงม้า ส่วนถ้าเป็น เค สองร้อย เอ หนึ่ง นะครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลของดูแซงหรือว่าแดวูรหัสเดียวกันครับ ดี ยี่สิบแปด สี่สิบแปด ที แต่แรงม้าเพิ่มขึ้นครับ สี่ร้อย แรงม้า ความเร็วสูงสุดก็ใช่ย่อยนะครับ เจ็ดสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนครับ พิสัยในการปฏิบัติการ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ความสามารถในการลุยน้ำสามารถลอยตัวและขับเคลื่อนในน้ำได้นะครับ อาวุธหลักก็จะเป็นปืนกล เอ็ม สองจุดห้าศูนย์ นิ้วหรือ สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร สามารถติดตั้งจรวดต่อสู้รถถังได้นะครับ หรือเป็นปืนกล เอ็ม หกสิบ ขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตรได้ เกราะป้องกันนะครับ สามารถป้องกันกระสุนขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร และสะเก็ดระเบิดได้ และยังสามารถติดตั้งเกราะเสริมเพื่อเพิ่มเติมการป้องกันได้อีกนะครับ ความเห็นส่วนตัวของจานะครับ เจ้า เค สองร้อย เนี่ยก็มีรูปร่างหน้าตาที่ทันสมัยทีเดียวเลยนะครับ แล้วก็ได้มีการพัฒนาไปจาก เอ็ม หนึ่งหนึ่งสาม เอ พี ซี ไปเยอะเลยครับ และถ้าได้ร่วมมือกันพัฒนากับชัยเสรีแล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาขึ้นเป็นอย่างไรเนี่ยก็น่าสนใจมากเลยนะครับ และนี่ก็คือความร่วมมือระหว่างไทยกับเกาหลีใต้ในการพัฒนายานเกราะลำเลียงพล เค สองร้อย ส่วนความคืบหน้าจะเป็นอย่างไร รูปแบบการผลิตจะเป็นอย่างไร ผมจะนำมาเสนอให้ทุกท่านได้ทราบกันต่อไป ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ แชร์หัวใจ กดติดตามเป็นกำลังใจให้จ่าด้วยนะครับ แล้วพบกันครับ